งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
นายฉลาด สาโยธา ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว ทุกดวงได้เปล่งประกาย
กระทรวงศึกษาธิการ
เป็น
ประวัติส่วนตัว
ดาวด้วยมือของใคร
นายฉลาดสาโยธา เกิดเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน
คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดย
พุทธศักราช 2507 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1
ไม่หวังสิ่งใด ตอบแท น เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่
ประวัติการศึกษา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนเสลภูมิพิทยาคม
ผู้คอยปั้นดาวให้เป็น
ระดับอุดมศึกษาครุศาสตรบัณฑิตวิทยาลัยครูบุรีรัมย์
ดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจ
นิติศาสตรบัณฑิต
ด้วยแรงแห่งรัก
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับบัณฑิตศึกษา
จึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรัก
ปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์
ประสบการณ์การทำงาน ครูผู้สอน 7 ปี
ร้อยใจ
ผู้บริหารสถานศึกษาระยะเวลา 14ปี
ร้องความรักมากราบแทบเท้า
รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจ
ระยะเวลา 11 ปี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นูที่การศึกษาระยะเวลา 5ปี
คร สองมือ ครูที่ทำให้โลกน่าอยู่
3 เขตพื้นที่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1
กลายเป็น สองมือ น้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
มุมมองความรู้สึกจากผู้ร่วมงาน ท่านผู้อำนวยการฉลาด สาโยธา ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุรินทร์เขต1 ท่านเป็นผู้นำในการออกแบบโครงสร้างทางการศึกษาที่มั่นคง ท่านใส่ใจเนื้องานและทีมงานที่เป็นกัลยาณมิตร ทำให้ทุกคนอยากร่วมงานด้วย ท่านเป็นผู้นำในการนำกระบวนการ PAOR มาขับเคลื่อนองค์กรได้อย่างเป็นรูปธรรม ในแนวคิดนำไปประเมินพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุด ท่านมีความจำที่ล้ำเลิศ สามารถนำเสนองานต่างๆ ให้ทีมงานเข้าใจได้อย่างกระชับ ปฏิบัติตามได้ทันที ท่านมีบุคลิกที่ทีมงานเข้าถึงได้ง่าย ด้วยรอยยิ้มและการใช้ภาษาพื้นถิ่นที่จริงใจ เป็นกันเอง ทีมงานจึงรักและเคารพท่านเสมือนคุณพ่อหรือพ่อใหญ่ พวกเราชาวสุรินทร์จะจดจำและเล่าขานตำนานผอ.เขตที่มีคุณภาพ ที่ชื่อนายฉลาด สาโยธา ให้ลูกหลานในวงการศึกษาได้ฟัง และนำไปเป็นแบบอย่างในการทำงานตลอดไป